รถด่วนขบวน 83 กำลังเข้าจอดที่สถานีบางบำรุนะฮะ วันนี้ก็ได้ยินข่าวว่าพี่ปุยรถไฟ FC ทำขบวนคู่กับพี่บิ๊กจอร์ดมานะฮะ เมื่อกี้ผมก็เจอพี่ปุยกับพี่บิ๊กจอร์ดที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ก็คุยกันเสวนากันนะฮะ กับพี่นัทช่องหลักสี่สเตชันด้วยนะฮะ ตอนนี้ พี่เขาก็เปลี่ยนเป็นช่องดอนเมืองสเตชันแล้วนะฮะ เมื่อ2วันที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าพี่แกถ่าย ประจำที่ดอนเมืองนะฮะเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ขบวน 83 ได้ QSY หมายเลขอะไรทำขบวนนะฮะ ตอนนี้เราเห็นแสงไฟมาแล้วนะฮะ
ขบวนรถไฟ สถานีชุมทางทุ่งสง กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่
อ้าวทำไมวันนี้เป็นชุมทางทุ่งส่ง
กรุณายืนห่างจากขอบ
เป็นตังนะฮะขบวน 83 ไม่ใช่ปลายทางชุมทางทุ่งส่ง นะฮะ
The train to Thung Song Station is arriving at platform
เหมือนระบบจะ error นะฮะ
2.
ตอนนี้ แสงไฟเข้ามาแล้วนะฮะ
Please stand clear of
เป็นแสงไฟสีขาวๆเหลืองๆนะฮะ ก็เป็นรถจาก QSY นะฮะ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าวันนี้ได้ QC หมายเลขอะไรทำขบวน 83 นะฮะ พี่ปุยบอกมือให้ด้วยนะฮะ ได้ QSY หมายเลข 5229 นะครับทำขบวนในวันนี้นะฮะสำหรับขบวน 83 นะฮะกรุงเทพอภิวัฒน์ตรังนะครับ มีพ่วงตู้สัมภาระมา2ตู้นะครับ เดี๋ยวเราไปทักทายพี่ปุยกันก่อนนะฮะ พี่ปุยครับ พี่ปุยครับ โชคดีนะพี่ มาอีกทีวันไหนฮะ ครับผม วันนี้พี่แกทำถึงหัวหินนะฮะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้แกก็จะทำจากหัวหินไปชุมพรนะฮะ วันนี้ก็ได้ตู้สัมภาระมา2โบกี้เลยนะฮะสำหรับขบวนรถด่วนที่ 83 นะฮะ ออกแล้วนะฮะขบวน 83 นะครับ QSY หมายเลข 5229 นะครับทำขบวนรถด่วน 83 ในวันนี้นะฮะ อันนี้เป็นตู้ชั้น 3 พัดลมนะฮะ มีคนโบกมือให้ด้วยนะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็นแอดมินช่องหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นตู้นั่งพัดลมชั้น 2 นะครับ แล้วก็ตู้เสบียงนะฮะ ได้อรรถรสดีนะฮะ ต้องนั่งตู้นี้นะครับ แล้วก็ ตู้นอนชั้น 2 นะฮะ ตู้แอร์นะครับ วันนี้ไม่มีตู้ JR พ่วงมาด้วยนะฮะ ปิดท้ายที่ตู้นอนชั้น 1 นะครับ ไปแล้วนะครับสำหรับขบวนรถด่วน 83 นะฮะ ซึ่งทำโดยพี่ปุยรถไฟ FC และพี่บิ๊กจอร์ดนะฮะ ขอให้ผู้โดยสารที่เดินทางกับขบวนรถด่วน 83 นะฮะ เดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะครับ